อยู่นิ่งๆสิลูกแม่กำลังเล็มให้อยู่เนี่ย
แม่ทำไมมันไหม้แบบนี้ล่ะแม่นั่นของหนู
เดี๋ยวก่อนลืมกระเป๋าไอเกิดอะไรขึ้นนะลูกหนูร้องไห้ทำไม
แม่อายไหมที่แม่มีหนูเป็นลูก
มันก็คงถึงเวลาแล้วแหละ
คนตรงกลางนี้คือใครหรอคะทำไมหน้าเหมือนเด็กเป๊ะเลย
กูจะทำให้มึงรู้มึงเล่นกับเสือมึงจะเจออะไร <coughs> จะไปไหนนะจ๊ะน้องสุดหล่อ
เฮ้ย มึงใครเนี่ย หลบไปดิวะ
วันนี้ กูจะทำให้มึงรู้เองว่าเพศมึงคืออะไร เฮ้ยไป มานี่จ้ะ มานี่ นี่ นี่
ไอ้เหี้ย
พี่เอ
นี่ เป็นไงบ้างพี่เอ
ไอ้ช่วยเว้นไอ้เลว
พอได้แล้วหยุดนะ
พี่จะไปเอาเด็กออก
อย่านะพี่เอ มันจะเป็นเวรกรรมติดตัวเอา
แล้วใครจะเลี้ยงอ่ะ ว่าใครจะเลี้ยงให้พี่ไหมอ่ะ พี่เลี้ยงไม่เป็นหรอกนะเว้ย
บางทีชีวิตแม่งก็ตลกเนาะ ไอคนที่อยากมีลูกเนี่ย ก็กลับไม่มี ส่วนไอคนที่ไม่อยากมีเนี่ย ก็ดันได้มาแบบไม่ตั้งใจ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้พี่เอ มันอาจจะเป็น ลิขิตสวรรค์ก็ได้
แล้วสวรรค์แม่งลิขิตอะไรให้กูวะ
พี่เอ
พี่เอ
เป็นไงบ้างพี่เอโอเคไหม ดูสิลูกพี่อ่ะน่ารักน่าชังเชียวนะ
ใช่ น่ารักที่สุดในโลกเลย
ถอดแบบพี่เอมาเลยนะเนี่ย
นี่เด็กขนตาเริ่มหยิกละ เอ ไอ ต้องชอบตุ๊กตาตัวนี้มากแน่เลย
<laughs> น้องสาว
นี่มึงอีกแล้วเหรอ
พี่เอ
พี่เอ
พี่เอ พี่เอ แข็งใจไว้นะพี่
พี่เอ นี่ นี่นี่โทรโทรเรียกรถโรงพยาบาลเร็วรถตำรวจด้วย พี่เอ
ไม่ต้องหรอก
พี่
สวรรค์คง ลิขิตมาเป็นแบบนี้แล้วอะ อย่างน้อยครั้งหนึ่ง พี่ก็มีโอกาสได้เป็นแม่ ได้มีลูกสาวที่น่ารัก พี่ว่าพี่คงไม่รอดแล้วอะ แกสองคนช่วยอะไรพี่หน่อยได้ปะ แกอย่าบอกไอนะ ว่าพี่เป็นแม่ของเขาอะ พี่ไม่อยากให้เขา อาย อายที่มีแม่เป็นทอมเหมือนพี่อะนะ พี่ฝากแกสองคน ดูแลไอด้วยนะ แค่นี้พี่ก็ตายตาหลับแล้วอะ
พี่ พี่เอ
พี่เอ พี่เอ
พี่เอ
พี่เอ พี่เอฟื้นสิพี่
พี่เอ
พี่เอ
โอ้ย
ฟื้นสิ
แม่
นี่ ไอ แม่ของหนูเนี่ยเขาเป็นคนดีแล้วก็น่ารักมากเลยนะ ตั้งแต่เขารู้ว่าเขามีหนูเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองดูแลเอาใจใส่หนูตั้งแต่หนูอยู่ในท้องเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูไม่ต้องอายเลยนะที่มีแม่แบบพี่เอแล้วก็มีพ่อแม่แบบพวกเรา
ค่ะ หนูจะเป็นเด็กดี แล้วก็เข้มแข็ง ขอบคุณพ่อกับแม่มากเลยนะคะ ที่ ดูแลหนูอย่างดี หรือเปล่านะ อืม ก็คงจะดีที่สุดแล้วแหละ
จ้า ลูกสาวคนเก่งของแม่ ของพ่อแล้วก็ ของแม่เอ
พ่อคะ แม่คะ ไว้วันหลังพาหนูไปหาแม่เอหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากร้องเพลงให้แม่เอฟัง
แน่ใจนะว่าจะร้องเพลงให้แม่เขาฟังจริงๆอ่ะเดี๋ยวแม่เขาตื่นมาด่าไม่รู้นะ